มื้อนี้ครับพี่น้องเสี่ยนัดนะครับ เอาเจ้าหมูนะครับ เจ้าหมูมาผสมให้กลางคืนครับ มื้อนี้กลางคืน เป็นเวลากลางคืนครับ ตอนนี้กำลังครับ กำลังหยอกล้อกันอยู่
บ่ขายถึงตลาด เอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อย นัด น้ำอยู่หั้นเด้อนัด
ครับผม
ที่ถังหม่องเก่าล่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เมือกออกหลายแฮง
โอ้ย ขาคนดีด
เออ นี่ ขาดิน ขาดิน โอ้ เมือกออกหลายแฮงเลย เรียบร้อย เจอเจ้าหมูจัดการแล้ว